ถือเป็นดาราหนุ่มรุ่นใหม่ที่ดังมากที่สุดในขณะนี้ของวงการบันเทิงเกาหลี สำหรับชาอึนอูหนุ่มหล่อหน้ามน ที่นอกจากจะหล่อและยังครบเครื่อง ทั้งนิสัยใจคอ ความสามารถและการวางตัว ขึ้นแท่นเป็นสมบัติของชาติ รายล่าสุดไปเรียบร้อย ซึ่งความดังของชาอึนอู นั้นก็ระดับที่ว่าหากใครไปเกาหลีช่วงนี้ จะเห็นหน้าของหนุ่มคนนี้ติดอยู่แทบทุกที่ เพราะเจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์สินค้ามากมายนับไม่ถ้วนนอกจากนั้นเมื่อเร็วๆนี้ตามรายงานของ Lighthouse ยังระบุด้วยว่าความดังของชาอึนอูแซงลีมินโฮอย่างเป็นทางการ โดยมีผู้ติดตามมากกว่าหนุ่มหล่อรุ่นพี่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน คนบนอินสตาแกรม ครองตำแหน่งเป็นดาราเกาหลีที่ไม่นับไอดอลที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบนอินสตาแกรมเรียบร้อยแล้ว